สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม.4 นะครับวันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงตรรกศาสตร์เบื้องต้นครับก็จะเป็นเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่มีความสำคัญแล้วก็จะเป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาคณิตศาสตร์ในแขนงอื่นๆต่อไปนะครับ ในเรื่องตรรกศาสตร์เบื้องต้นครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สำคัญนะครับจะมีแผนผังการเรียนรู้ดังนี้ครับนักเรียน เรื่องที่1ครับเราจะทำการศึกษาในเรื่องประพจน์ครับก็จะมีหัวข้อย่อยก็คือประพจน์นะครับประพจน์คืออะไรนะครับนิเสธของประพจน์คืออะไร เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับประพจน์เชิงประกอบนะครับค่าความจริงของประพจน์ครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นแรกที่เราจะมาศึกษาเรียนรู้กันนะครับประเด็นถัดมาครับเราจะมาพูดคุยกันแล้วก็ฝึกฝนเกี่ยวกับตัวเชื่อมหรือตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์นะครับซึ่งก็จะมีการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมและนะครับการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมหรือการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อครับนอกจากนี้ก็ยังมีการหาค่าความจริงของประพจน์เชิงประกอบที่ซับซ้อนด้วยนะครับนักเรียน แล้วก็จะนำความรู้ในเรื่องของประพจน์พร้อมกับตัวเชื่อมหรือตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์นะครับไปใช้ในการศึกษาสมมูลเชิงตรรกศาสตร์ครับซึ่งในเรื่องของสมมูลเชิงตรรกศาสตร์นั้นเราก็จะแยกไปศึกษาเกี่ยวกับประพจน์ที่สมมูลกันและการพิสูจน์การสมมูลกันของประพจน์นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสาระการเรียนรู้แล้วก็โครงสร้างในภาพรวมของตรรกศาสตร์เบื้องต้นครับนักเรียน ในวันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงในสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับตรรกศาสตร์เบื้องต้นครับหัวข้อแรกที่เราจะทำการศึกษากันนะครับก็คือในเรื่องของประพจน์และนิเสธของประพจน์ครับเรามาลองเรียนรู้ไปพร้อมกันในวันนี้เลยครับนักเรียน แต่ก่อนอื่นนะครับนักเรียนเราก็จะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าตรรกศาสตร์นั้นนะครับเป็นเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่มีบทบาทสำคัญกับพวกเรายังไงนะครับ จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของตรรกศาสตร์นั้นเนี่ยจะเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆนะครับเราจะต้องการพิจารณาหาผลลัพธ์หาวิธีการที่เหมาะสมที่สุดนะครับของเหตุการณ์ต่างๆภายใต้เงื่อนไขที่เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับอย่างเช่นถ้าคุณครูยกสถานการณ์เกี่ยวกับการรับประทานอาหารในมื้อค่ำนะครับของครอบครัวของอิ่มเอมนะครับ แล้วก็คุณพ่อนะครับกล่าวถึงแผนการเดินทางไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าที่จังหวัดตรังในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคุณพ่อก็จะเดินทางไปด้วยรถไฟซึ่ง ต้องจองตั๋วรถไฟล่วงหน้านะครับแต่ว่าในปีนี้ก็จะมีสมาชิกเพิ่มนอกจาก คุณพ่อคุณแม่พี่ชายแล้วก็อิ่มเอมนะครับก็ยังมีบุคคลอื่นๆเดินทางไปด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะต้องพิจารณาว่าในปีนี้จะมีการเดินทางไปจังหวัดตรังอย่างไรนะครับโดยที่จะมีเงื่อนไขต่างๆในเหตุการณ์นี้ดังนี้ครับนักเรียน เงื่อนไขที่1ครับถ้าขับรถยนต์ส่วนตัวไปนักเรียนอาจจะมีประสบการณ์การเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็จะมีแค่คุณพ่อเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีใบอนุญาตขับรถ นะครับแล้วก็ ด้วยความที่ว่าระยะทางไกลเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณพ่อปวดหลังได้นะครับส่วนคุณแม่กับพี่สะใภ้ครับก็จะมีเงื่อนไขคือว่าถ้านั่งรถนานๆแล้วก็จะมีอาการเวียนศีรษะนะครับคุณแม่สามารถรับประทานยาแก้เวียนศีรษะได้ครับแต่ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของพี่สะใภ้นะครับที่ยังให้นมบุตรอยู่จึงรับประทานยาแก้เวียนศีรษะไม่ได้นะครับถามว่าการเดินทางโดยเครื่องบินก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงไปอีกนะครับกับการเดินทางโดย รถไฟหรือรถโดยสารนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยในการที่จะเดินทางไปจังหวัดตรังนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับถ้าให้นักเรียนช่วยอิ่มเอมพิจารณาว่าครอบครัวของเขาเนี่ยจะเดินทางไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าที่จังหวัดตรังด้วยวิธีใดจึงจะดีที่สุดครับตรงนี้ถามว่าเราจะพิจารณาเพียงเงื่อนไขของคนใดคนหนึ่งก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับตรรกศาสตร์ก็เลยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตของคนเรานะครับมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ ใช้ครับใช้ตรรกะนะครับใช้เหตุและผลเพื่อหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์หรือวิธีการดำเนินงานที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าพูดถึงในวิชาตรรกศาสตร์นะครับนักเรียนเราก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงอริสโตเติลนะครับอริสโตเติลครับเป็นนักปรัชญาชาวกรีกโบราณนะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักปราชญ์ที่มีอิทธิพลสูงสุดนะครับแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งวิชาตรรกศาสตร์ของตะวันตกนะครับแล้วก็ได้มีการตราหรือกำหนดกฎความคิดขึ้นมามากมายแล้วก็กฎหรือการตรากฎเหล่านั้นนะครับก็จะเป็นมูลเหตุทำให้เกิดวิชาตรรกศาสตร์ในปัจจุบัน นอกจากการเรียบเรียงความคิดเพื่อการแก้ปัญหาดังที่ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการเดินทางไปจังหวัดตรังเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ตรรกศาสตร์เนี่ยก็ยังพูดถึงหลักในการเลือกใช้คำเชื่อมในการพูดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่อไปด้วยนะครับเพราะว่ามีการคำนึงถึงว่าการใช้ตัวเชื่อมการใช้ประโยคต่างๆนั้นถ้ามีความแตกต่างกันออกไปก็ย่อมจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้ผลลัพธ์เป็นไปตามสิ่งที่เรากำหนดหรือจุดมุ่งหมายของเราการใช้คำเชื่อมการใช้ประโยคที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นปัจจัยหนึ่ง ตัวอย่างนะครับ เช่น ถ้าครูพูดว่าพรุ่งนี้ให้นักเรียนนำทั้งกรรไกรและมีดมา อันนี้นักเรียนตีความว่าอย่างไรครับ สิ่งที่นักเรียนนำมาก็จะต้องเป็นทั้ง กรรไกรแล้วก็มีดถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณครูเปลี่ยนคำพูดบ้างล่ะครับว่าพรุ่งนี้ให้นักเรียนนำกรรไกรหรือมีดมานะ แบบนี้แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่านักเรียนสามารถจะนำกรรไกรมาอย่างเดียวก็ได้ถูกไหมครับนำมีดมาอย่างเดียวก็ได้ หรือจะนำมาทั้งกรรไกรและมีดก็ได้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน จากการใช้คำเชื่อมประโยคนะครับนักเรียน นอกจากอริสโตเติลแล้วนะครับที่เป็นบิดาแห่งวิชาตรรกศาสตร์แล้วนะครับนักเรียนอาจจะไปค้นพบแล้วก็ได้พบกับประวัติของนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษท่านหนึ่งนะครับก็คือจอร์จบูลนะครับเขาก็เป็นผู้ที่พัฒนาโครงสร้างการคำนวณจากการดำเนินการทางตรรกศาสตร์แล้วก็ทฤษฎีเซตนะครับแล้วก็ได้เป็นต้นแบบของการออกแบบอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้านักเรียนยังไม่ได้ศึกษาค้นคว้ามาแล้วสนใจประวัติของจอร์จบูลนะครับนักเรียนก็อาจจะสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอขณะนี้นะครับเพื่อเป็นการเติมเต็มความรู้แล้วก็ทำให้เราเข้าใจประวัติความเป็นมาของวิชาตรรกศาสตร์ได้มากขึ้นนะครับ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก็จะเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่ก็พอจะทำให้นักเรียนเห็นว่าการฝึกคิดอย่างมีเหตุมีผลนะครับจากข้อมูลพื้นฐานต่างๆเพื่อสร้างข้อสรุปที่สมเหตุสมผลนั้นก็จะเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็ทำให้นักเรียนนะครับมีตรรกะนะครับมีกระบวนการในการคิดแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างถูกต้องแล้วก็รัดกุมมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะเรากำลังจะพิจารณาหาวิธีการแก้ปัญหาที่สอดคล้องกับเงื่อนไขที่เราพบอยู่ดังนั้นครับตรรกศาสตร์หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเป็นวิชา logic นะครับก็จะเป็นการศึกษาด้วยกระบวนการของการใช้เหตุและใช้ผลจากข้อมูลพื้นฐานหรือเงื่อนไขเริ่มต้นนั่นเองนะครับนักเรียน เอาละครับพอเราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของวิชาตรรกศาสตร์แล้วนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องพูดถึงถ้าเราจะศึกษาวิชาตรรกศาสตร์ก็คือประพจน์ครับนักเรียน ถ้านักเรียนพิจารณาประโยคต่อไปนี้นะครับเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2560 น้ำท่วมกรุงเทพหรือไม่ครับนักเรียนลองพิจารณาโครงสร้างของประโยคแล้วก็จะพบว่าประโยคนี้เป็น ประโยคคำถามนะครับเพราะว่ามีคำว่าหรือไม่ประโยคที่2นะครับช่วยหยิบปากกาให้หน่อยนะ แบบนี้เป็นประโยคประเภทใดครับนักเรียนช่วยหยิบปากกาก็จะเป็นประโยคขอร้องนะครับ นักเรียนอย่าคุยกันนะครับถ้าคุณครูสั่งว่านักเรียนอย่าคุยกันแบบนี้ก็เป็นประโยคคำสั่งนะครับอีกหนึ่งประโยคครับนนท์อยากได้รองเท้าคู่ใหม่ครับ แบบนี้เป็นประโยคบอกเล่าไหมครับ ถ้าเราจะพิจารณาให้รัดกุมนะครับมันก็จะเป็นประโยคที่แสดงความปรารถนาหรือความต้องการอะไรบางอย่างนะครับ โอ้น่ากลัวมากเลยครับนักเรียนแต่นี่ไม่ใช่วิชาคณิตศาสตร์นะครับโอ้น่ากลัวมากนี่เป็นประโยคแบบไหนครับ เป็นประโยคอุทานนะครับถ้าเป็นต่างชาติก็จะเป็นโอ้ my god แบบนี้นะครับน้ำมาปลากินมดครับน้ำลดมดกินปลา อันนี้เป็นประโยคหรือเปล่าครับ เป็นคำพังเพยทางภาษาไทยนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้มันก็เป็นประโยคเหมือนกันนะครับนักเรียนแต่เราจะเห็นว่าข้อความที่อยู่ในรูปประโยคคำสั่งนะครับประโยคขอร้องประโยคคำถามประโยคอุทานรวมทั้งประโยคที่ใช้แสดงความคิดเห็นเหล่านี้นะครับมันเป็นประโยคหรือเป็นข้อความที่ไม่สามารถจะบอกค่าความจริงได้นะครับดังนั้นประโยคเหล่านั้นเราจะไม่เรียกว่าเป็นประพจน์ นะครับดังนั้นถ้าเราตีความจากประโยคสุดท้ายที่ครูบอกว่าประโยคที่เป็นในรูปของการขอร้องคำถามการอุทานเหล่านี้นะครับไม่สามารถบอกค่าความจริงได้จึงไม่เป็นประพจน์ ดังนั้นมันก็แปลว่า ข้อความใดก็ตามหรือประโยคใดก็ตามที่สามารถบอกค่าความจริงได้นั่นก็จะเรียกว่าประพจน์นั่นเองนะครับก็เลยเป็นที่มาบอกว่าประพจน์นั้นก็คือประโยคหรือข้อความเป็นจริงหรือเท็จเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งประโยคข้อความ ดังกล่าวจะอยู่ในรูปประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธเท่านั้น คราวนี้ครับคำว่าค่าความจริงครับนักเรียนค่าความจริงหรือ truth value ตัวนี้นะครับก็คือความถูกต้องหรือไม่ถูกต้องของสิ่งที่เรากำลังพิจารณานะครับ เจ้าค่าความจริงนั้นก็จะถูกกำหนดไว้เป็น2ลักษณะเท่านั้นนะครับคือเป็นจริงนะครับคำว่าเป็นจริงก็คือ true นะครับอักษรนำของคำว่า true เนี่ยก็คือตัว t ดังนั้นในการที่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องตรรกศาสตร์แล้วพูดถึงประพจน์ที่เป็นจริงก็อาจจะใช้สัญลักษณ์นะครับตัว t นะครับ อีกหนึ่งค่าความจริงครับก็คือคำว่าเป็นเท็จนะครับคำว่าเป็นเท็จในภาษาอังกฤษใช้คำว่า false นะครับอักษรนำเป็นตัว f ดังนั้นก็จะนิยมใช้อักษร f นะครับแทนประโยคที่มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับนักเรียน ลองพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับว่าเป็นประพจน์หรือไม่นะครับ1คือประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่3ของภูมิภาคอาเซียนนะครับ ข้อที่2ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ ข้อที่3ครับพายเป็นจำนวนอัตตกยะนะครับ ข้อที่4ก็คือมีจำนวนจริงที่ทำให้ x ยกกำลัง2เท่ากับ -2 ครับนะครับข้อ5ก็คือ a คูณกับ b นะครับเท่ากับ b คูณกับ a เป็นการแสดงสมบัติการสลับที่ นะครับ5ข้อความ5ประโยคนี้ก็เป็นประพจน์ทั้งหมดนะครับนักเรียน เพราะว่าอะไรครับนักเรียนเพราะว่าแต่ละข้อความหรือแต่ละประโยคนี้เราสามารถที่จะ บ่งบอกค่าความจริงได้นะครับว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับอย่างเช่นในข้อที่1ครับเมื่อกี้คุณครูให้ข้อมูลว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่3ของ ภูมิภาคอาเซียนนะครับ เราอาจจะพิจารณาได้ยากนะครับแต่ว่าถ้านักเรียนมีการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะเป็นการพิสูจน์ได้ว่าข้อความนี้เนี่ยมันเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับตอนนี้ครูก็ไปค้นหาข้อมูลมาให้นักเรียนแล้วนะครับก็พบว่าข้อความหรือประโยคต่อไปนี้เนี่ยเป็นจริงนะครับมีค่าความจริงเป็นจริงข้อที่2ครับประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ จริงไหมครับ นักเรียนพิจารณาแล้วนะครับก็มีค่าความจริงเป็นเท็จก็คือมันไม่จริงนั่นเอง ข้อที่3ครับอันนี้ข้องเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะครับพายเป็นจำนวนอัตตกยะครับ จริงไหมครับนักเรียนจริงหรือเท็จครับถ้านักเรียนไปตีค่าของพายแล้วก็ไปกำหนดให้เท่ากับ 3.14 แบบนี้ก็จะเป็นจำนวน ตรรกยะนะครับแต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วพายไม่ได้มีค่าเท่ากับ 3.14 นะครับเพราะว่าพายเนี่ยเป็นจำนวนอัตตกยะนั่นเองดังนั้นค่าความจริงของประโยคนี้ก็เลยเป็นจริง นะครับข้อที่4ครับมีจำนวนจริงที่ทำให้ x ยกกำลัง2เท่ากับ -2 ครับ จริงหรือเท็จครับนักเรียนนักเรียนลองพิจารณา x กำลัง2ครับ เราเคยพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับว่าจำนวนกำลังสองจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเองดังนั้นตรงนี้มันไม่มีจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ -2 ประโยคนี้ก็เลยมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ ข้อที่5ครับการเขียน a คูณ b เท่ากับ b คูณ a เป็นการแสดงสมบัติการสลับที่จริงไหมครับนักเรียนแบบนี้ ทุกคนเก่งมากนะครับก็เป็นการเขียนแสดงสมบัติการสลับที่ดังนั้นเราก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเอง ตอนนี้นะครับนักเรียนก็น่าจะมี concept นะครับมีความคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องประพจน์ละคุณครูก็เลยมีตัวอย่างนะครับมาทดสอบนักเรียนว่าข้อความต่อไปนี้นะครับเป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์นะครับอย่าลืมว่าถ้าเป็นประพจน์ก็จะต้องบอกได้ว่ามีค่าความจริงเป็นอะไรนะครับ ถ้าไม่เป็นประพจน์ก็ต้องขอเหตุผลด้วยนะครับนักเรียนว่าทำไมถึงตัดสินว่าประโยคหรือข้อความต่อไปนี้ไม่เป็นประพจน์ ข้อ1ครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพื้นที่ ใหญ่เป็นอันดับที่เท่าไหร่ของภูมิภาคอาเซียนครับ ข้อที่2ก็คือกรุณาตรวจสอบข้อมูลประชากรของประเทศสหรัฐอเมริกา นักเรียนน่าจะมีคำตอบในใจนะครับแต่อย่าเพิ่งเขียนคำตอบนะครับลองดูข้อถัดไปก่อนครับจงเขียนจำนวนอัตตกยะ ข้อที่4นะครับทะเลประเทศไทยสวยที่สุดในอาเซียนครับ ข้อที่5นะครับ x ยกกำลัง2เท่ากับ -2 ครับ ข้อที่6ล่ะครับประเทศมาเลเซียอยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทย ข้อ7ครับพายเป็นจำนวนตรรกยะ ข้อที่8นะครับ y เท่ากับ x ลบ1เป็นสมการเส้นตรง ทั้ง8ข้อความนี้นะครับมีข้อความใดบ้างที่เป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์นะครับแล้วถ้าเป็นประพจน์มีค่าความจริงเป็นอย่างไรถ้าไม่เป็นประพจน์ก็ขอเหตุผลสนับสนุนด้วยนะครับ เรามาดูแนวคิดกันครับคำตอบนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่เท่าไรของภูมิภาคอาเซียนอันนี้ไม่เป็นประพจน์นะครับเพราะว่ามันเป็นประโยคคำถามนั่นเอง ข้อที่2ครับกรุณาตรวจสอบข้อมูลประชากรของประเทศสหรัฐอเมริกา มีคำว่ากรุณาถูกไหมครับดังนั้น ข้อความนี้ก็จะไม่เป็นประพจน์นะครับเพราะว่าเป็นประโยคขอร้อง ข้อ3ครับจงเขียนจำนวนอัตตกยะก็ไม่เป็นประพจน์เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็น ประโยคคำสั่งนั่นเอง ข้อที่4ครับทะเลประเทศไทยสวยที่สุดในอาเซียน ตรงนี้ ไม่เป็นประพจน์นะครับเพราะว่าความสวยเนี่ยเราตัดสินออกมาโดยใช้ความเห็นส่วนบุคคลนะครับไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงดังนั้นก็เลยไม่เป็นประพจน์ครับเพราะว่าเป็นประโยคที่แสดงความคิดเห็นนั่นเอง ข้อ5ล่ะครับ x ยกกำลัง2เท่ากับ -2 ครับอันนี้ก็ไม่เป็นประพจน์นะครับเพราะว่ามันเป็นประโยคที่มีตัวไม่ทราบค่าคำว่าตัวไม่ทราบค่าในวิชาตรรกศาสตร์นะครับก็คือ ตัวแปรนะครับในวิชาพีชคณิตนั่นเองดังนั้นเนี่ยการที่พูดเหตุผลว่าไม่เป็นประพจน์เพราะเป็นประโยคที่มีตัวไม่ทราบค่านั้นก็คือเป็นประโยคที่อยู่ในรูปของการใช้ตัวแปรนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวแปรตัวนี้มันคืออะไร ข้อที่6ครับประเทศมาเลเซียอยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทย นะครับอันนี้เป็นประพจน์นะครับแล้วเราก็เช็คค่าความจริงได้ด้วยว่ามีค่าความจริงเป็นจริง ข้อ7ครับพายเป็นจำนวนตรรกยะนะครับ ตรงนี้เราเช็คค่าความจริงได้นะครับว่าเป็นเท็จนะครับเพราะว่าความจริงแล้วพายตัวนี้จะต้องเป็น จำนวนอัตตกยะนั่นเอง แล้วข้อที่8ล่ะครับ y เท่ากับ x ลบ1เป็นสมการเส้นตรง ตรงนี้เนี่ยเป็นประพจน์นะครับ เพราะว่ามีค่าความจริงเป็นจริงด้วยทำไมครับนักเรียนทำไมมันดูขัดแย้งกับในข้อที่5นะครับ เพราะว่าในข้อที่5เนี่ยเราบอกว่าไม่เป็นประพจน์ เพราะว่ามีตัวไม่ทราบค่าถูกไหมครับ ในข้อที่8เนี่ยก็มีตัวไม่ทราบค่าเหมือนกันก็คือ x กับ y แต่สาระสำคัญของข้อความนี้ไม่ได้อยู่ที่ y เท่ากับ x ลบ1ครับ อยู่ที่เป็นการยืนยันว่าเป็นสมการเส้นตรงนะครับ เราเช็คได้ว่าเป็นสมการเส้นตรงจริงๆ ก็เลยถือว่าเป็นประพจน์นะครับ แล้วก็มีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองครับนักเรียน คราวนี้นะครับนักเรียนในการใช้สัญลักษณ์แทนประพจน์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็อาจจะใช้ตัวอักษรอื่นๆมาใช้แทนประพจน์ก็ได้นะครับแต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันเพราะว่าคณิตศาสตร์เป็นวิชาสากลนะครับทำให้นักคณิตศาสตร์เนี่ยสามารถสื่อสารกันได้แม้จะอยู่คนละประเทศนะครับเราก็จะใช้ตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กนะครับแทนประพจน์แล้วก็จะมาเริ่มต้นที่ตัว P นะครับตัว P ตัว Q ตัว R ตัว S หรือตัว T เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีการบ่งบอกว่ามันถูกหรือมันเป็นความผิดอะไรที่จะใช้ตัวอักษรอื่นนะครับแต่เป็นความนิยมแล้วก็เป็นทักษะในการสื่อสารของเราในเรื่องประพจน์นั่นเองครับ เช่นครับนักเรียนในการใช้สัญลักษณ์แทนประพจน์นะครับ ให้ P แทนมะม่วงเป็นผลไม้ แบบนี้นะครับให้ Q เป็น คางคกเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับใช้แทนข้อความที่บอกว่าคางคกเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้สัญลักษณ์แทนประพจน์นะครับ แต่ยังมีข้อที่นักเรียนควรจะต้องเข้าใจอีกหนึ่งอย่างนะครับคือประพจน์ที่มีค่าความจริง ตรงกับความจริงเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นจริงนะครับส่วนประพจน์ที่มีค่าความจริงตรงข้ามกับความจริงก็จะเรียกว่าเป็นเท็จนะครับอย่างที่เราได้ทำความเข้าใจแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลกันมาแล้ว คราวนี้ครับนอกจากเราจะพูดกันถึงประพจน์นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องตรรกศาสตร์ครับก็คือเรื่องนิเสธของประพจน์นั่นเองครับ คำว่านิเสธนะครับนักเรียนก็อาจจะได้มีการศึกษาแล้วก็มีความคุ้นชินกันมาบ้างแล้วนะครับในการสร้างประพจน์ใหม่ที่มีค่าความจริงตรงกันข้ามกับประพจน์เดิมครับอย่างเช่นถ้าประพจน์เดิมของเรามีค่าความจริงเป็นจริง เราสร้างประพจน์ใหม่โดยใช้การนิเสธเนี่ยจะทำให้ประพจน์ใหม่ของเรามีค่าความจริงตรงข้ามกับจริงก็คือเป็นเท็จนะครับสัญลักษณ์แทนการนิเสธครับก็คือ negation นะครับใช้ตัว สัญลักษณ์เป็นตัวหนอนนะครับคล้ายๆตัวหนอนแบบนี้ ถ้าไปอยู่หน้าประพจน์ใดก็จะแปลว่าเรากำลังพูดถึงนิเสธของประพจน์นั้นอยู่นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตารางแสดงค่าความจริงในทุกกรณีของ p แล้วก็ not p นะครับคำว่า not เนี่ยเราจะนำมาใช้ในการบ่งบอกถึงการเป็นนิเสธนะครับ not p ตัวนี้ก็คือนิเสธของ p นะครับ แบบนี้ครับนักเรียน ถ้าเรามีประพจน์อยู่ 1 ตัวนะครับ ประพจน์ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะมีค่าความจริงได้ 2 แบบก็คือจริงกับเท็จนะครับ คุณครูก็จะเขียนประพจน์ p พร้อมกับค่าความจริงไว้ทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนประพจน์ not p ตัวนี้ก็จะเขียนไว้ทางด้านขวาแล้วเราจะเห็นว่าถ้า p มีค่าความจริงเป็นจริงครับ not p ก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ และสำหรับถ้า p มีค่าความจริงเป็นเท็จ not p ครับนิเสธของ p ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงเช่นเดียวกัน นะครับ จากตารางแสดงค่าความจริงของประพจน์ในทุกกรณีแบบนี้นะครับ เราจะมีชื่อเรียกเฉพาะสำหรับตารางที่ใช้แสดงค่าความจริงครับ ว่าเป็นตารางแสดงค่าความจริงหรือ truth table นะครับ คราวนี้นะครับก็จะมีข้อควรรู้อีกหนึ่งอย่างเกี่ยวกับตัวดำเนินการนิเสธหรือ negation หรือตัว not ที่คุณครูใช้เมื่อสักครู่นะครับ ก็อาจจะเรียกว่าเป็น complement ในเชิงตรรกศาสตร์ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์ที่กลับค่าความจริงของประพจน์ต่างๆนะครับ จากจริงก็จะกลายเป็นเท็จนะครับ จากเท็จก็จะกลายเป็นจริง คราวนี้นะครับให้นักเรียนลองพิจารณาการใช้นิเสธนะครับในข้อความที่เป็นประพจน์นะครับ แล้วก็การบอกค่าความจริงต่อไปนี้นะครับ ประพจน์แรกนะครับ คุณครูก็จะขอตั้งชื่อเป็นประพจน์ P นะครับ แทนด้วยข้อความที่บอกว่า กรุงดามัสกัสนะครับเป็นเมืองหลวงของประเทศซีเรีย นะครับ ถ้าเราไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเมืองหลวงของประเทศซีเรีย ก็จะพบว่าประพจน์ P นะครับหรือคือข้อความที่บอกว่ากรุงดามัสกัสเป็นเมืองหลวงของประเทศซีเรียนั้น มีค่าความจริงเป็น จริง นะครับ และถ้าเราไปสนใจที่ประพจน์ not p ล่ะครับ คือนิเสธของ p not p ก็ต้องกลายเป็นอะไรครับนักเรียน ก็จะกลายเป็นข้อความที่บ่งบอกว่า กรุงดามัสกัสไม่ใช่เมืองหลวงของประเทศซีเรีย ถูกไหมครับ อันนี้คือในเชิงข้อความนะครับ ค่าความจริงก็จะต้องกลับกันนะครับ จาก จริงก็จะเป็นเท็จนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ามีความเชื่อมโยงแล้วก็ มีความคล้ายคลึงกันนะครับ เราสามารถใช้ประพจน์เนี่ยแทนข้อความได้ ต่อไปครับ ถ้าคุณครูกำหนดประพจน์ Q ขึ้นมานะครับ ว่าเป็นประพจน์ที่ใช้แทนข้อความ หัวใจทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สครับ จริงไหมครับนักเรียนเราเรียนวิทยาศาสตร์มาแล้วนะครับหัวใจทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สจริงหรือเปล่าครับ ไม่จริงดังนั้นประพจน์ Q นะครับก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเอง แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเราเติมนิเสธให้ประพจน์ Q นะครับก็จะกลายเป็น not Q not Q ในรูปแบบของข้อความก็จะกลายเป็นคำว่า หัวใจไม่ได้ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส คราวนี้จริงหรือยังครับนักเรียนถ้าพิจารณาข้อความแบบนี้ก็จะพบว่าจริงแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้นิเสธนะครับ นิเสธก็จะเป็นตัวดำเนินการสำคัญที่จะเปลี่ยนจากค่าความจริงค่าหนึ่งไปเป็นอีกค่าหนึ่งนั่นเอง เอาละครับนักเรียนตอนนี้นะครับก็เท่ากับว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับประพจน์แล้วก็นิเสธของประพจน์แล้วนะครับเพื่อเป็นการทบทวนนะครับแล้วก็เป็นการฝึกเกี่ยวกับเรื่องประพจน์นิเสธของประพจน์นะครับคุณครูก็จะมีเกมนะครับให้นักเรียนนำไปเล่นในห้องเรียนของนักเรียนที่โรงเรียนนะครับคุณครูนะครับก็อยากให้นักเรียนจัดแถวนะครับแถวละ5คนนะครับเพื่อทำกิจกรรมกระซิบนิเสธของประพจน์นะครับ ให้นักเรียนนำประพจน์เหล่านั้นครับที่เขียนไว้ในกระดาษนะครับลงไปใส่ไว้ในกล่องครับจากนั้นก็สุ่มหยิบขึ้นมานะครับพอสุ่มหยิบขึ้นมาแล้วนะครับให้คนที่1ครับ หลังจากการที่เราจัดแถวแล้วนะครับคนที่1เนี่ยทำการกระซิบนิเสธของประพจน์ที่ตนเองจับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีกติกาว่าคนถัดไปก็จะต้องพูดประโยคที่เป็นนิเสธของประพจน์ ก่อนหน้าเสมอนะครับลองดูว่าเมื่อเราทำกิจกรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วจนถึงคนที่5คนสุดท้ายเนี่ยออกมาจะเขียนนิเสธของประพจน์ที่ตนได้จากการฟังจากคนที่4เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะมี เทคนิคอะไรที่เราสามารถ คาดเดาได้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้ประพจน์ประเภทใดออกมาจากนั้นครับหลังจากทำกิจกรรมนี้แล้วเราจะมาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับกับกิจกรรมกระซิบนิเสธของประพจน์นะครับทุกคนก็น่าจะมีความสนุกสนานในห้องเรียนนะครับแล้วก็น่าจะเดาได้ว่าการที่เราจะพูดถึงนิเสธของประพจน์นะครับถ้าเราใส่นิเสธสลับกันไปเรื่อยๆเนี่ยค่าความจริงก็จะสลับจากจริงเท็จจริงเท็จไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันถูกไหมครับเราก็อาจจะคาดเดาได้จากจำนวนคนที่เล่นเกมนี้ว่ามีทั้งหมดกี่คนแล้วก็ลองทดไปได้นะครับแต่ข้อแม้ก็คือว่าเพื่อนของเราที่อยู่ในทีมก็จะต้องเขียนนิเสธให้ได้อย่างถูกต้องนะครับพร้อมกับหาค่าความจริงออกมาด้วยนะครับ เอานี้ครับเรามาสรุปความรู้ร่วมกันที่ได้จากการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในวันนี้นะครับก็จะพูดถึงเกี่ยวกับประพจน์ถูกไหมครับ สิ่งแรกที่เราทำความรู้จักนะครับก็คือเรื่องของประพจน์ ประพจน์นะครับก็คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่มีค่าความจริงเป็นจริง หรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับค่าความจริงนั้นคืออะไรครับนักเรียนค่าความจริงก็คือความถูกต้องหรือความไม่ถูกต้องของสิ่งที่เรากำลังพิจารณาอยู่นะครับก็จะแบ่งเป็น2ชนิดคือค่าความจริงที่เป็นจริงก็จะใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว T นะครับมาจากคำว่า true และค่าความจริงที่เป็นเท็จครับ ก็จะเขียนแทนด้วยตัว F ใหญ่นะครับ มาจากคำว่า false ที่แปลว่าเป็นเท็จนั่นเองครับ อีกหนึ่งความรู้ครับที่เราได้จากการเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนๆนะครับก็คือนิเสธของประพจน์ครับนิเสธของประพจน์เนี่ยก็จะเป็นการสร้างประพจน์ใหม่ขึ้นมาที่มีค่าความจริงเป็นยังไงครับค่าความจริงที่ได้ออกมาก็จะตรงกันข้ามกับค่าความจริงของประพจน์เดิมนะครับโดยการใช้สัญลักษณ์นะครับที่เราใช้แทน negation ตรงนี้หรือ not นะครับก็จะมีหน้าตาคล้ายกับตัวหนอนนะครับวางไว้ด้านหน้าของประพจน์เช่นถ้าเรามีประพจน์ p นะครับเราต้องการหานิเสธก็จะกลายเป็น not p สำหรับนะครับแนวความคิดเริ่มต้นของการศึกษาทางตรรกศาสตร์หรือตรรกศาสตร์เบื้องต้นในม.4 นะครับนักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประพจน์และนิเสธของประพจน์พร้อมทั้งกับการทำกิจกรรมต่างๆกับกลุ่มเพื่อนนะครับตอนนี้ก็เท่ากับว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะครับมีทักษะกระบวนการและก็มีแนวคิดที่พอที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะครับเกี่ยวกับประพจน์และนิเสธของประพจน์แล้วแต่ว่าหลังจากทำแบบฝึกหัดชำนาญแล้วนะครับนักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่เราได้รับนะครับไปใช้สอนเพื่อนเพื่อเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ในเรื่องประพจน์และนิเสธของประพจน์ด้วยครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ